สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็สองโมงครึ่งนะคะสองโมงครึ่ง สองโมงเช้า <coughs> กว่าๆ พิมพ์กำลังเดินทางไปบ้านกกอกนะคะ ไปรำให้อ่า เอฟ ซี ที่ชื่ออ่าน้องส้มเปรี้ยวนะคะ จ้างให้ไปรำให้อ่าที่จริงน้องเขาให้ไปรำวันเสาร์แต่ว่าพี่พิมพ์มาติดงานนะคะ วันเสาร์ติดงานพอดี นะคะ ติดงานไม่สามารถที่จะเดินทางไปรำได้ ก็เลยตั้งใจจะไปรำให้วันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องกลับก่อนเที่ยง เพราะว่าอ่าพิมพ์ติดงานนะคะ ก่อนเที่ยงหมายถึงว่ารำเสร็จแล้วก็รีบกลับเลย เพราะว่าเราติดงานนะคะ ไม่สามารถที่จะอยู่นานได้อะไรเงี้ยค่ะรำ ก็ มีเพลงเดียว หมายถึงว่าอ่ามีงานเดียวที่ไปรำเพราะว่ารับไว้รับไว้ตั้งแต่วัน อ่าอังคารจันทร์ถึงอังคารนี่แหละค่ะน้องเขาบอกว่าให้พี่พิมพ์ไปรำวันเสาร์แต่ว่าเผอิญวันเสาร์อะพี่พิมพ์ไม่สะดวกนะคะ ก็เลยไปรำวันนี้ให้ แล้วก็อ่าเป็นวันพระด้วยนะคะ ก็อยากจะอ่าเอาของไปเซ่นไหว้ท่านวันพระนะคะ อ่า ก็มี เอฟ ซี หรือว่าอ่าคุณพี่ๆที่อยู่ในช่อง YouTube ที่อ่าเข้าไปไลน์อ่าไลน์ถามพิมพ์แบบในไลน์นะคะ แบบว่าเออคุณพิมพ์ถ้าสมมติว่าอ่า ที่บ้านลุงพลหรือว่าบ้านกกอกไม่มีการรำหรือว่าอ่าไม่ได้เขาไม่จ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณพิมพ์จะไปทำอะไร คุณพิมพ์อ่าจะต้องทำมาหากินอะไรประมาณนั้นแหละอ่าจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย พิมพ์ก็เลยเลยแบบโอ้ยแบบ พิมพ์อะขอบคุณมากเลยที่เป็นห่วงพิมพ์นะคะ ขอบคุณค่ะ คือ แบบมันซึ้งใจอะแบบอย่างน้อยเขาก็ไถ่ถามเนาะบางคนก็ไม่กล้าถามอย่างนี้ว่าเออจะไปทำมาหากินอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือ การไปรำนี่มันเป็นงานอดิเรกของพิมพ์ค่ะ คือเราชอบเนาะแล้วแล้วก็สิ่งตรงนั้นมันมีสิ่งสถานที่ที่ว่าเราไปอ่าไปเกิดตรงนั้นหมายถึงว่ามีคนได้รู้จักเรา แล้วก็สิ่งสำคัญคืออ่ามี เอฟ ซี รู้จักเรามากมาย มี เอฟ ซี เห็นเราแล้วก็ทักทายเราแบบบางทีพิมพ์เดินทางไปนู่นนี่นั่นขึ้นห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปตลาดอย่างนี้ค่ะ ก็คนก็จะแวะเข้าหาหรือว่าทักทายเราอย่างพิมพ์ไปอ่า บิ๊กซีไปโรบินสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์ก็มี เอฟ ซี ที่แบบมาส่องดูหน้าแล้วก็สะกิดสะกิดถามว่าเอ้ยใช่คุณพิมพ์ที่ไปรำอ่าอยู่ที่กกอกไหมใช่นางรำอยู่ที่บ้านกกอกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่คุณพิมพ์ไหมอย่างเงี้ยอุ้ยมันปลาบปลื้มนะคะ เป็นอะไรที่พิมพ์แบบ คือเราไม่เคยเนาะพิมพ์ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่เราอ่ะ ไป อ่าเกิดอยู่ตรงนั้นทำให้เราอ่ามีความรู้สึกดีมีมิตรภาพที่ดีทำให้เราได้รู้จักมิตรภาพเราทำให้รู้เรารู้จักคนชาวบ้านกกอก แล้วก็ทำให้เรามีคนที่เรารู้จักเยอะมากมาย ทำให้เราได้ทำช่อง YouTube นะคะเราได้มีเพื่อน อ่าการไปรำนี่ก็คือช่วงนี้มันเป็นงานอดิเรกของพิมพ์นะคะงานอดิเรกคืองานอยู่ที่บ้านเรามีงานอยู่แล้วก็คือพอมีรายได้ถึงไม่มากมายพิมพ์ก็พอมีรายได้อยู่พิมพ์มีงานพิมพ์มีธุรกิจส่วนตัวของพิมพ์ที่ทำอยู่นะคะคือพอมีรายได้เล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับอ่ามากมายไม่ถึงกับร่ำกับรวยแต่ก็พอได้ค่ากับข้าวค่าข้าวต้มขนมค่าอ่า ปัจจัยพอได้ไปวัดไปวาเพราะว่าพิมพ์อ่ะเป็นคนชอบไปวัดแล้วก็ อ่าเป็นคนชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะเป็นคนชอบท่องเที่ยวชอบแบบขับรถ เป็นคนชอบขับรถชอบเดินทางไปนู่นนี่นั่นหมายถึงว่าชอบไปดูธรรมชาตินะคะ พิมพ์ก็ มีงานพอได้ทำเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้โลภมาก คือเราผ่านวิกฤตตรงนั้นแล้วเราผ่าน เราผ่านจุดวิบากกรรมจุดที่เราแบบ เอ่อล้มเหลวในชีวิตนะคะแล้วพิมพ์มาฟื้นได้มาฟื้นได้มาอ้าปากลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ เอ่อถึงจะไม่แบบสุดๆเลยแต่มันก็ทำให้เราผ่านวิกฤตตรงนั้นผ่านความเจ็บปวดผ่าน ความเอ่อล้มเหลวมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราผ่านตรงนั้นมาได้เราผ่านจุดนั้นมาได้มันก็เลยทำให้พิมพ์อ่ะ อ่า ไปรำ ให้ เอฟ ซี ที่เขาต้องการอ่าให้เราไปรำ อ่าด้วยแรงศรัทธาของแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกันอย่างพิมพ์นี่รับจ้างนะคะรับจ้างรำไม่ใช่หน้าม้านะคะบางคนบอกเออเป็นหน้าม้าไปอ่ารำให้ อ่าอยาก ดังอยากนู่นนี่นั่นมันก็เป็นอ่าความคิดของแต่ละคนเนาะอย่างพิมพ์คงไม่เป็นหน้าม้าให้ใครอะค่ะเพราะว่าเราต้องการเงินเราไปรำนี่ก็คือเราต้องการเงินเรามีอาชีพรับจ้างเป็นงานอดิเรกแต่ถ้าสักวันใดวันหนึ่งมันไม่ได้มีตรงนี้เราก็ไม่ได้อ่า ลำบากหรือว่าถึงขนาดว่าไม่มีอะไรเลยคือเรามีสำรองให้ชีวิตอยู่แล้วคือเราเป็นคนที่ ผ่านชีวิตร้อนหนาวแล้วก็การใช้ชีวิตแบบระวังระมัดระวัง เราต้องเตรียมตัวทุกสิ่งอย่างการจะใช้จ่ายหรือว่าการที่จะทำอะไรเนี่ยมันต้องคิดถ้าเราไม่คิด มันก็จะทำให้เราอะลำบากคือจะทำให้เราทุกข์อะ ทุกข์ใจทุกข์กายทุกอย่างนั่นแหละเข้าเข้ามาในชีวิตคือคนเราทุกคนอะ มันไม่ได้แบบ ราบเรียบเหมือนเอ่อเสื้อผ้าที่โดนเตารีดนาบเลยนะคะ มันก็มีขรุขระเหมือนถนนที่เหมือนที่พิมพ์ขับนี่แหละปึกปักปึกปักปึกปักไปมั่งก็มีเรียบมั่งอ่าก็มีแบบกระเด็นกระดอนมั่งอะไรเงี้ยชีวิตก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ พิมพ์เคยพลาดมาแล้วก็เลยใช้ชีวิตแบบให้ระวังระวังตัวเองการใช้จ่ายสิ่งหนึ่งสำคัญที่สุด นะคะการใช้จ่ายเพราะเราหนึ่งเราไม่มีใคร อันดับแรกเลยไม่ใช่ว่าพิมพ์ย้ำนะคะคือหนึ่งเราไม่มีใครเราต้องช่วยเหลือตัวเราเอง ญาติพี่น้องเขาก็มีภาระไม่ใช่ว่าเขาจะมาช่วยเราเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีหลานถ้าสมมุติว่าเราล้มอย่างเงี้ยเราไม่มีเราวิ่งไปหาเขาก็ไม่ได้ อย่างลูกอย่างนี้เขาก็มีหน้าที่การงานที่ดีแต่เราอ่ะ เป็น อ่าแม่ย่า แม่ผัว ถ้า เราเข้าไปกั้นกลางลูกอย่างเงี้ยเขาก็จะมีปัญหากันสรุปแล้วมันจะมาทะเลาะกันกับแม่ผัวมันจะยากทางที่ดีถ้าเรายังสุขภาพดีเราอ่า มีกำลังกายกำลังใจที่พอที่จะหาได้หรือว่าดิ้นรนได้เราก็ทำไปหาไปจนกว่าเราจะแบบเออถ้าอายุเรายั่งยืนยืนนานบุญวาสนาเรามีถึงเจ็ดสิบแปดสิบปี นั่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ช่วงนี้เราหาได้เราก็หาเก็บหาหา ออมเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ตอนที่เราชรามากแก่มากจนที่ใครใครเขาไม่ดูแลเราแล้วอะไรเงี้ยเรายังมีสำรองชีวิตสำรองใช้สำรองจ่ายอยู่ ประมาณนั้นค่ะพิมพ์ก็ไม่ใช่คนแบบสบายมาแต่ไหนแต่ไรลำบากค่ะเป็นคนที่ลำบาก สมัยก่อนก็หาบน้ำไม่มีหรอกน้ำประปาค่ะกินน้ำกับใบตองกินน้ำกับใบ ใบไม้อะทำเป็นกลวยแล้วตักกินน้ำในบ่อค่ะไม่สมัยก่อนมันไม่มีนะคะน้ำประปายังใช้เงินสลึงเลยยังเขียนกระดานชอล์กกระดานไอ้เป็นกระดานไม้อะค่ะเป็นไอ้ไม้แล้วก็ เอ่อเขียนแล้วก็ลบใช้แขนนี่ลบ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 ถูถูถูนะคะ นั่นแหละค่ะคือคือคือสมัยก่อน นะคะไม่ได้สบายหาบน้ำนี่หาบน้ำปี๊บนะคะพิมพ์หาบปี๊บนะคะไม่ได้หาบน้ำแบบ ถังอะไรเงี้ยมันไม่มี หาบเอาปี๊บ แล้วก็เอาแล้วก็เจาะปี๊บอะปี๊บมันจะเป็นปี๊บปี๊บหน่อไม้ดองปี๊บปี๊บไม่รู้ปี๊บอะไรอะค่ะคือปี๊บใหญ่อะปี๊บใหญ่มากเนี่ย แล้วก็ตัดตัดแล้วเขาก็จะเอาไม้อะค่ะไม้ทำไม้อะเอาเข้าไปแบบเหมือนเกาะแล้วก็จะมีตะขอเกาะแล้วก็มาหาบ ค่ะสมัยก่อน ไปหาบน้ำมากินแล้วก็ไกลเป็นกิโลกิโลสองกิโลสามกิโลหาบนี่ต้องพักสองหรือสามรอบเพราะมันไกลอ่ะ ค่ะ ต้องประหยัดน้ำมันไกล น้ำนี่ก็ต้องไปรอคิวนะคะไม่ใช่ว่าอ่าไปแล้วนี่จะต้องแบบเออ ไปแล้วเออได้เลยตักเลยไม่ค่ะไปนี่ต้องรอคิวยาวเหยียดกันไปเลยค่ะใครไปเช้าก็ได้ก่อนถ้าไปสายก็บางทีตาน้ำมันไม่ไหลมันไม่ออกก็ต้องรอให้น้ำไหลให้ให้ให้น้ำน่ะมันขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันไม่ได้แบบ น้ำมันไม่ได้เยอะแบบสมัยนี้นะคะน้ำน่ะมันต้องรอตาน้ำที่มันซึมออกมาถ้าน้ำมันหมดก็ต้องรอกันนะคะบางทีไปตั้งแต่เช้าได้ห่อข้าวไปด้วยกลับมาก็ต้อง ค่ำ บ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นประมาณนั้นนะคะ ตะขอสองอันเกาะเกาะที่ไอหัวปี๊บนะคะหาบสมัยก่อนนะจริงๆพิมพ์ผ่านมาแล้วค่ะผ่านมาแล้วผ่านความทุกข์ยากลำบากผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างมรสุมชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนหนังเหมือนละครเลย ผ่านมาแล้วชีวิตไม่ได้สบายทุกวันนี้พิมพ์ถึงว่า ทุกอย่างเป็นวัคซีนกระทบอะไรพิมพ์ไม่ได้หรอกค่ะไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง พิมพ์ก็เป็นของพิมพ์แบบนี้หมายถึงว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดคิดดีทำดีพูดดีก็พอแล้วใครจะมองเรายังไงก็ช่างเขาตัวของเรารู้ตัวเราเองว่าเราเป็นยังไง พิมพ์ก็ขอบคุณมากๆนะคะกัลยาณมิตรมิตรที่ดีมิตรที่ประเสริฐที่เข้ามาอ่าคบค้าสมาคมกับพิมพ์พิมพ์ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะที่เกื้อหนุนจุนเจือส่งนู่นนี่มาให้พิมพ์พิมพ์ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจขอบคุณจริงๆค่ะเพราะว่าในชีวิตพิมพ์ไม่เคยได้อะไรจากใครแต่พอพิมพ์มาเปิด YouTube อย่างนี้ก็ได้นู่นนี่นั่นได้ข้าวต้มขนมเออได้ รางวัลชีวิตบางเดี๋ยวก็วัน อ่าปีใหม่เดี๋ยวก็ อ่าวันคริสต์มาสวันเกิดวันอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ก็ ขอบคุณมากๆเลยในชีวิตพิมพ์ก็ผ่านมรสุมจุดนี้มา พิมพ์ก็ไม่เคยได้อะไรจากใครฟรีๆพิมพ์ก็เพิ่งมาได้แล้วก็มาเป็นอ่าไอดอลของใครหลายคน อาจจะไม่มากมายแต่พิมพ์ก็ มีคนรัก ธรรมดาค่ะคนรักก็เท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อนะคะแต่อย่างน้อยเกิดมาเป็นคนยังมีหนึ่งเดียวที่รักเราพอแล้วค่ะพิมพ์ไม่ได้ต้องการใครมารักมากมายใครจะเกลียดจะชังก็ช่างเขา เพราะว่าเขาก็ ในใจเขาไม่มันเป็นทุกข์ พิมพ์ต้องการแต่ความสุขเลยไม่ได้คิดว่าใครจะมาชังมารักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรักก็รักไปชังก็ชังไปไม่เป็นไรแค่เรารักตัวเราพอแล้วค่ะถ้าไม่มีใครรักตัวเรานี่แหละรักตัวเราดีที่สุดหรือไม่เงาของเราก็ยังรักเราเขายังอยู่กับเราตลอดไปเงาของเรานี่แหละเขายังติดตามตัวเราตลอดไป เขาไม่ทรยศเราก็คือเงานี่แหละ เป็นอะไรที่พิมพ์รักที่สุดคือเงาตัวเองนะคะตราบใดที่ยังมีเงาแต่ถ้าวันไหนเงาหัวไม่มีอ่ะเออ <laughs> พึงสังวรไว้ค่ะ นั่นก็คือชีวิตเราก็ดับศูนย์เนาะไม่เป็นไรค่ะ อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ นั่นแหละค่ะ คือสัจธรรมของชีวิต เลือกที่จะอยู่เลือกที่จะเป็นนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเลือกต่อไปค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ค่ะ ใกล้จะถึงบ้านลุงแล้วค่ะนะคะ ใกล้จะถึงบ้านกกอกแล้ว เดี๋ยวพิมพ์จะส่งลำสวยๆมาให้ชมนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย